นี่ครับอันนี้ ปลาที่ได้เป็นปลาสาบครับแล้วก็ปลาอินทรีจะอยู่ในนี้นะฮะปลาอินทรีอยู่ในนี้ นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็มา รับประทานอาหารกันนะครับนี่
ไปเนี่ย ครับผม
อันนี้คือ
โฉมงามเล็กครับ
ครับ
บางที่ก็เรียกผมนาง
ฮะ โอ้ตัวใหญ่น่าดูเลยครับเนี่ยใหญ่มากเลย อันนี้ยิงเล็กใช่ไหมนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้
ยังเล็กฮะยังเล็ก มันใหญ่ได้ถึงเจ็ดแปดโลก็มี
โอ้สวยงามมากเลย ครับอ่า
ต่อเถอะ
ได้
อายเขา ปลาเล็กเหลือเกินป๋าบอกโตแค่นี้ก็กล้าถ่ายใช่ไหม
<laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็หลับเพลินนะครับตอนนี้เริ่มเช้าแล้วนะ ฮะ นี่ บรรยากาศยามเช้า นะครับ ตอนนี้ไต่เรือก็จะพาไป อ่า ตกปลาอินทรีกันนะครับ
ไอ้โชว์มันเนี่ย ก็จะไปหาไอ้โชว์
ครับ เดี๋ยวดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งนี้ครับนี่ บรรยากาศดีมากเลย นะครับแล้วข้างนอกก็จะเห็นเรือ อ่า นี่ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับอากาศสดชื่นมากเลยครับนะฮะ พี่ไต่ก็พามา หาจุดตกปลานะครับ ก็ถามว่า ลำบากไหมก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับเพราะเรือนะครับ ก็จะโคลงเคลงทั้งคืนเลยนะ แล้วการเดิน การนอนแล้วก็เข้าห้องน้ำเนี่ยการกินเนี่ยมันจะลำบากหน่อยเพราะว่าเรือมันจะโยกไปโยกมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายแบบสายลุยสายอะไรก็สนุกนะครับสนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะครับ ได้เยอะไหมครับเมื่อคืน อยู่อยู่ทั้งคืนเลยไหมฮะ
ไม่นอน
ไม่เลยครับเอานอนครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้น้าก็ได้ตกปลาหมึกนะฮะนี่นะฮะ อันนี้เรียกว่าหมึกอะไรครับกล้วยหมึกกล้วยนะฮะ เอาทำเหยื่อได้อีกได้ไง <laughs> ไอตัวแล้วอันนี้ปลาอะไรครับ ล่วงมาแล้ว นะแล้วเรือเนี่ยเขารู้จุดเพราะมีที่สแกนหรือว่าเรารู้เองครับที่เราไปหาปลาเงี้ย
อ๋อก็มีที่สแกนไง
อ๋อสแกนว่าตรงนี้มันมีน่าจะมีปลาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่มันมีมีกอหินอยู่ของปากการังเทียม
อ๋อครับครับ
ต้องดูในเบอร์โอเค
ครับ
สี่ดาว นะ ถ้าแนวในนู้นก็จะมีประมงพื้นบ้านประมงนั่นพวกนี้มันจะมีแล้วแต่น้ำลึกน้ำตื้นขนาดไหน
ครับ ตรงนี้ตรงนี้ที่เราอยู่นี่มีปะการังเทียมอยู่ตรงนี้
ใช่
นะครับ สายเขาจะรู้นะครับว่าแหล่งไหนจะมีปลานะครับก็พามาแต่ละจุดนะครับ อ๋อ
นานะ
จะทิ้งแบบปะการังเป็นแนวเป็นทุกเป็นนาเลยเป็นเป็นตารางเมตรเป็นอ๋อเป็นอย่างนี้เลย
อ่าเป็นแนวเป็นเป็นธงเป็นธงนา แต่พอยุบไปเยอะนะ
ครับเขาใช้อะไรเขาใช้อิฐนะหรือไงฮะ
ใช้ลูกปูน
ลูกปูนนะครับอ๋อ ด้านนู้นก็เป็นเรือประมงหาปลานะครับนะ นะ ตอนนี้ก็ได้เจ้าโฉมงามมาอีกหนึ่งตัว สภาพตัวใหญ่มากเลย นี่นะฮะ สวยงามมากมีไอตัวนี้มีพิษนะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ โอ้เนื้อน่าจะอร่อยน่าดูเลย
เนื้อมันหวาน
ผมว่าสำหรับผมก็ใหญ่แล้วเงี้ยฮะ อ๋อเล็กนะ นี่บรรยากาศหลังเรือนะครับ นะนี่คือได้เมื่อคืนนะฮะ
ครับ
โอ้เนี่ยเริ่มเลยอันนี้หมึกอะไรครับ
ศอกศอก
หมึกซอกหมึกซอกก็เดี๋ยวจะเอาไปทำอาหารเช้า
ข้าวต้ม
ข้าวต้มแล้วได้ปลาสากมาทำอะไรครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเหมือนกันอ๋อเนี่ยเราเช้านี้คือพ่อครัวนะฮะ โอ้หมึกตัวใหญ่มากเลยตกได้เมื่อคืนนี้ครับเนี่ยตัวนี้ นะ
โอ้ปลาทูปลาทูอย่างนี้ปลาทู
นี่แดงใหญ่ เนี่ยเนี่ยปลาแดงใหญ่หายาก
อ่ะเอาอย่างนี้แกงส้ม
ใหญ่ๆเงี้ยหายาก
อร่อยนะเนื้อ
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากสีสันสวย
ก็คลุกซีอิ๊ว
ครับ
ซอสแม็กซี่นะ
ครับ
ที่สุดเลยแล้วก็โยนให้หมามันกิน
สุดยอดเลย
สวยงามมากเลยครับ
ไม่มีไข่เนี่ย
จากขึ้นเขานะครับก็สู่ท้องทะเลบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับที่ สนุกมากๆเลยนะฮะ ครับ แล้วก็บรรยากาศนี่คือสุดยอดเลยครับนะฮะ ก็ใช้ดำรงชีวิตอยู่ในเรือหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน นะฮะ อุปสรรคก็ไม่มีมากมายนะครับก็ ประมาณ ปรับตัวตอนแรกก็คือเรืออาจจะโคลงเคงนะครับปรับตัวมืดมืดวืดวืดหัวนิดหนึ่งก็เพราะว่า ก่อนลงเรือผมก็ทานยามาก่อนนะครับ ยาแก้เมานะฮะก็เลยไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ นะฮะ แต่ว่าก็จะมีแบบช่วงกลางคืนนะตอนทานข้าวหันไปมองไฟแล้วปุ๊บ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  มันเรือคลื่นมันขึ้นขึ้นลงลงนะทำให้เรามึนหัวนิดหนึ่งแต่ก็ปรับสภาพได้นะครับ นะฮะ ก็ ลำบากไหมก็จะมีช่วงลำบากก็คือ คลื่นมันจะมีตลอดเวลานะครับทำให้เราการเดินการเข้าห้องน้ำการนอนอะไรเงี้ยมันจะลำบากนิดหนึ่งแต่ไม่ไม่มากนะครับไม่เป็นอุปสรรคนะครับ นะฮะ
มันไม่สวยอ่ะทำไงอ่ะ
อาหารเช้าวันนี้ของเราก็คือข้าวต้มนะครับข้าวต้มหมึกปลาสากนะครับโหเดือดแล้วครับเนี่ยโอ้โหหอมเลยครับเพื่อนๆฮะ
จะออกขาว
โอ้โหข้าวต้ม ต้มทะเลครับต้มทะเล
ตามปลา
น้ำปะ
ดึงมาก่อน มันขึ้นไปแล้วพี่
อ่า เนื้อล้วนๆเนื้อเต็มเต็ม ร้อน โอ้อร่อยครับ